สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ M Titan อีกแล้วนะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการปะยางรถสกูตเตอร์ไฟฟ้า ไปให้ดูแล้วนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างนานแล้วแหละ ประมาณ สอง ปีแล้ว เดี๋ยวทีเนี้ยผมจะมาทำคลิปใหม่ให้ดูนะครับ ก็มันจะเข้าใจง่ายแล้วก็แก้ไขปัญหายางรั่วได้แบบว่าค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็กลับมารั่วใหม่เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ว่ามันมีวิธีแล้วก็ขั้นตอนยังไง ว่าใช้อุปกรณ์ชิ้นไหนบ้าง มาดูกันเลยครับผม ทีนี้อุปกรณ์นะครับก็จะมีอยู่ สอง ชิ้นนะครับ น่าจะเป็นชุดประแจหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ใช้ขนาด สี่ มิลนะ เพื่อที่จะถอดตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นประแจเบอร์ สิบแปด นะครับ หรือว่าใช้ลูกบล็อกถอดก็ได้ แต่ว่าด้านเนี้ยมันสามารถใช้ลูกบล็อกถอดได้ แต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมาดูครับ อีกด้านหนึ่งมันจะติดสายไฟเห็นไหมครับ เราไม่สามารถใช้ลูกบล็อกถอดได้เห็นไหมครับดูนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ประแจถอดครับ ทีนี้เราจะถอดใช่ไหม เราต้องแกะสายรัด cable tie ในส่วนนี้ออกก่อน เพื่อที่จะเวลาถอดล้อจะได้ง่ายๆนะครับ เราก็แกะสาย cable tie ออกครับ ตัดสายออก แต่ว่าเราทำเสร็จแล้วเราต้องมารัดไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นสายมันก็จะห้อยระยงระยางนะ ทีนี้เราก็ขันล้อออกเลยครับ ถ้ารถคันไหนขันออกค่อนข้างยาก ก็ให้เอาไดร้อนเป่าก่อนนะ ให้มันมีความร้อนเพื่อที่กาวกันคายเนี่ย จะได้นิ่มตัวแล้วก็ละลายออกค่อนข้างง่ายนะครับ เราจะทำให้เราขันออกง่าย เอาขันออกไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ มันจะติดสายไฟอยู่เห็นไหม ฝั่งนี้เราต้องเราจะใช้ลูกบล็อกไม่ได้ ถ้ามีบล็อกไฟฟ้าเนี่ยมันยิงฝั่งสายไฟไม่ได้นะครับ เราสังเกตนะครับ จะเห็นแหวนเห็นไหม แหวนจะมีด้านนอกหนึ่งตัว ด้านในหนึ่งตัวนะครับสำหรับ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ กับ แซด โฟร์ เหมือนกันครับ ทำวิธีเดียวกัน แต่ว่าตัว แซด โฟร์ จะต้องใช้ลูกบล็อกเท่านั้นนะครับ เพราะว่า swing arm ของเขาเนี่ยเนี่ยมาดูครับผม มาดูถ้าเป็นตัว แซด โฟร์ เห็นไหม swing arm ของเขาเนี่ยจะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ ต้องใช้ลูกบล็อกเท่านั้นในการยิง แซด โฟร์ เนี่ยจะใช้ลูกบล็อกเบอร์ ยี่สิบสอง นะครับ ในการถอดล้อนะ ซ้ายขวาเหมือนกันเลย มา ทีนี้มาต่อของเรา อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เราขันด้านนี้เสร็จเรียบร้อยอืม ทีนี้หันเลย จ่อแล้ว เราก็ขันไปนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ชุดต่อนะ เพราะว่ามันค่อนข้างแน่น โอเค ต่อครับ ขันลงครับผม ล้อหน้านี้รั่วนะครับ แต่เราไม่รู้นะมันรั่วตรงไหน เราต้องเอาออกมาเช็ค นี่แหวนเห็นไหมครับแหวนที่ล็อกด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นแหวนแบบนี้มีตัวล็อกเห็นไหมครับ มันจะล็อกกับชัว ตัวตัวชุดโชคไว้เห็นไหมครับแหวนด้านในเนี่ยมันจะไม่มีตัวล็อก เห็นไหมครับซ้ายขวาเนี่ยจะมีอย่างละหนึ่งตัวเห็นไหม ด้านนอกหนึ่งตัวด้านในหนึ่งตัวแต่ แซด โฟร์ มาดู แซด โฟร์ แซด โฟร์ จะมีสามตัวเห็นไหมครับแล้วก็ด้านนอกล็อกหนึ่งตัว ต่อมา ทีนี้ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนวิธีการถอด อ่ะตัวนี้มัน ก็คือมันแบนจนลมหมดเลยนะแต่จริงๆแล้วเราต้อง เราต้องถอด เราต้องเอาลมออกก่อนเพราะถ้าเราไม่เอาลมออกเนี่ย ล้อยางเนี่ยอาจจะ ระเบิดก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราขันตัว แหวนตัวประกอบล้อเนี่ย แนะนำให้ปล่อยลมให้หมดก่อนครับอ่าอันนี้ไม่มีลมละ ไม่มีลมแล้วเราถอดได้เลยเห็นไหมครับตัวเนี้ยมันจะเป็นฝาของมอเตอร์ตัวนี้ห้ามไปยุ่งกับมันเพราะถ้าเราเปิดตัวเนี้ย คอยทองแดงจะอยู่ข้างในเนี้ยถ้ามันได้รับความเสียหายมอเตอร์จะมีปัญหานะครับให้ถอดหกตัววงนอกครับ ถอดหกตัววงนอกถอดทั้งหมดเลย เห็นไหมครับเราแค่มี ปัจจัยแค่สองตัวเห็นไหม หลังจากนั้นก็หมุนออกเลยครับ เออผมลืมบอก จุกลมมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมแนะนำให้เรา mark สัญลักษณ์ไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปเอาปากกามา mark ก่อน เพราะว่า เรา mark เพื่อเราจะหา จุด รอยรั่วนะครับว่าตรงไหนมันทำให้ยางเรารั่ว เพื่อที่เราจะได้ ดูที่ยางนอกนะครับว่ามีอะไร ทิ่มหรือว่าตำคาอยู่ที่ยางนอกหรือเปล่าเพราะว่าเป็นเพื่อป้องกันนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่หาจุดรั่วเนี่ย ถ้าเราไม่ mark เอาไว้ว่าจุกอยู่ตรงไหนเนี่ยเราจะค่อนข้างหาจุดรั่ว ได้เจอยากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยเราใส่ยางเส้นใหม่เข้าไปมันรั่วอีกเดี๋ยวมันก็รั่วอีกถ้ามันมีอะไรตำเศษอะไรตำคาอยู่นะครับ ก็คือผมแนะนำให้ mark ก่อนนะครับนี่เห็นไหมจุกลมอยู่ตรงนี้เรา mark อยู่ตรงนี้เลย พอเวลาเราเอายางไปเติมลมเนี่ยแล้วเราหาจุดรูรั่วเจอเนี่ยเราก็เอามาทาบกับยางนอกดูว่า มันโดนทิ่มหรือว่าโดนแทงจากตรงไหนนะ เราจะได้หาเจอ เราก็ไขไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมจะ ถอดแบบสดเลยนะ ไม่มีการ ย่นตัวคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือให้ลูกค้าเห็นยาวๆไปเลย จะได้เข้าใจง่ายนะครับ ว่ามันต้องมีวิธีการทำยังไงนะ ไม่ต้องงัดยางนะครับสำหรับ แซด โฟร์ กับ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ย ไม่ต้องงัดยางเลยอยากงัดยังไงก็ไม่ออกครับ เพราะว่าล้อแม็กเนี่ยล้อมอเตอร์เนี่ย <coughs> มันไม่ได้เป็นแบบยาง tubeless นะครับ มันเป็นยางแบบมียางใน <coughs> ไม่สามารถงัดยางได้ครับ ถ้างัดเนี่ยกระทะหรือว่าขอบล้อเนี่ยอาจจะแตกได้นะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ ก็คือผมแกะออกหมดแล้ว ทีนี้เราก็บีบบีบยาง ยางอ่ะมันเขาเรียกว่ามันถูกบีบอัดมานาน มันก็อาจจะแบบว่าทำให้ยางมันติดขอบใช่ไหม แล้วก็บีบบีบครับ เห็นไหม พอมันตกขอบแล้วเราดึง เห็นไหม เราถอดออกมาแบบนี้ได้เลย นี่ แบบนี้ได้เลยเห็นไหมครับ ก็คือเราไม่ต้องงัดยางเลย นี่ ผมก็มอเตอร์วางไว้ก่อน แล้วก็ถอดฝาประกบ แต่ว่ามันออกยากเพราะว่ามันโดนบีบอัดมานานนะ พวก นี่ โอ้ย นี่ มันออกมาเป็นแบบนี้แล้ว นี่จุดที่เรา mark ไว้เห็นไหมครับ นี่ก็คือแหวนประกบฝามอเตอร์ เห็นไหม เราก็ถอดยางในออกมาแบบนี้เลย ง่ายๆเลยครับ เนี่ยครับ ทีนี้เราทำยังไง เราเอาตัวยางไปเป่าลมนะ จะได้ดูว่ามันรั่วตรงไหนนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับไปทีนี้เราก็เอาน้ำใส่กะละมังนะครับ เพื่อที่เราจะเอายางเนี่ย เข้าไป เข้าไปดูนะครับว่ามีรอยรั่วตรงไหน แต่ว่าเราต้องเอายางในอ่ะ ไปเติมลมให้มันพองตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอายางไปเติมลมก่อนครับ เอาทีนี้เรามาเติมลมนะครับ ก็จะได้ให้มันพองตัวนะ แต่ถ้าถ้ามันรั่วเยอะเกินเนี่ย ลมมันจะรั่วออกทันทีเลยนะครับ เราเติมลมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่ามันรั่วที่จุดไหนนะครับ โดยการเอาไปลอยน้ำนะไปหลังจากนั้นเราก็มาลอยดูครับ จุดรั่วอยู่ตรงไหน อ่า มีจุดเดียวใช่ไหม เราก็ไหน อ่า จุดนี้นะ เราก็ mark เอาไว้ อ่ะ ไป ทีนี้เราจะไปดูกันที่ยางนอกนะครับ ว่ายางนอกเนี่ยมีอะไรที่คาหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็เอายางมาทาบกับจุดที่เรา mark เอาไว้ อยู่ด้านไหน ด้านนี้นะครับ ถ้าเรามาดู อ่า ตรงจุดนี้ อ๋อ นี่ไง เห็นไหม ก็คือตรงนี้เลยนะ เห็นไหม เราจะหาจุดที่มันแบบว่ายางโดนทิ่มแทงเนี่ยค่อนข้างง่ายใช่ไหมครับ เนี่ยครับ เราก็กดดู เห็นไหมมัน มันจะ ถ้า ถ้า ถ้าเราเอามือลูบดูอ่ะ มัน เราจะไม่รู้เลยครับว่ามัน ว่ามันมีรอยทิ่มแทงเข้ามาเห็นไหม ถ้า แต่ถ้าเกิดว่ารถใช้งานไปเนี่ย โดนแรงกดทับจากถนนเนี่ย มันจะโผล่นะ มันก็จะทำให้รั่วอีกถ้าเกิดว่าไม่เราไม่เอาออกนะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาออก นี่ครับเป็นตะปูนี่เอง แต่ครั้งเนี้ย ผมอ่ะจะไม่ปะยางนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากปะโดยส่วนตัวลูกค้าอยากปะก็ปะนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วถ้าเข้ามาให้ผม service ให้เนี่ยผมจะไม่ปะนะครับผมจะเปลี่ยนไปเลยเพราะอะไรเพราะว่ายางอ่ะถ้าเราใช้งานมานานแล้วมันจะมีมันจะมีแบบแตกลายงาหรือว่ายางมันจะค่อนข้างเปื่อยแล้วนะครับเพื่อเป็นการเปลี่ยนแล้วให้ใช้ได้นานเลยผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเปลี่ยนไปแล้วมันรั่วแล้วเนี่ยผมแนะนำให้ลูกค้า ปะก็ได้แต่ถ้าลูกค้าทำด้วยตนเองนะแต่ผมจะจะไม่จะไม่จะไม่ปะนะเพราะว่าตั้งแต่ผมเปิดร้านสกูตเตอร์มาผมไม่เคยปะยางเลยครับแล้วก็ให้ดูที่ยางนอกด้วยว่ามันเสื่อมสภาพหรือยังถ้ายางนอกเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วเนี่ยมันจะมีเศษลวดหรือว่าผ้าใบเนี่ยหลุดร่อนออกมานะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยน บางทีอ่ะ ยางอ่ะมันยังใช้ไม่นานเลยแต่ว่าเราอ่ะทำยางรั่วแล้วเราก็บดยางนะครับแล้วก็ทำให้ขอบเนี่ยมันเกิดผ้าใบหรือว่าเกิดเส้นลวดโผล่ออกมาเนี่ยยังไงเราต้องเปลี่ยนครับอย่าไปเสียดายครับไม่งั้นเดี๋ยวมันก็รั่วอีก ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมียาง ตัวใหม่ ตัวนี้เลยเปลี่ยนใส่เข้าไปแทนแต่ทีเนี้ย ยางตัวนี้มันจะหนากว่าเดิมนะครับมันค่อนข้างที่ดีกว่าเดิมนะมันเป็นแบรนด์ ซี เอส ที นะครับผมก็แนะนำเลยใช้ได้ค่อนข้างนานนะครับ ก็คือวิธีใส่เนี่ย แนะนำให้เติมลมพองเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ เติมลมให้ดู เราก็เติมลมแค่นิดหน่อยนะ ให้มันพองตัวไม่ต้องมาก อ่าประมาณนี้ เพราะอะไร เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเพราะอะไร อันนี้เป็นยางที่ลูกค้านะครับใส่มาเองนะ แล้วมัน หนีบยางนะครับคือกระทะล้อแม็กเนี่ยหนีบยางทำให้ยางรั่วอีก ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราดูลายยางก่อนใส่ยางให้ตรงนะ ที่เรา mark จุดเอาไว้ ตรงไหน นะเรา mark เอาไว้แต่ว่าจุกอะไม่ต้องตรงก็ได้ครับแต่ว่าต้องอยู่ได้ให้ตรงไม่งั้นลายมันจะกลับด้าน อ่ะ เราจะใส่ ใส่ยางเข้าไป มันมีลมแล้วมันก็จะใส่ ค่อนข้างยากนิดนึงเราก็ปล่อยลมนิดนึง ให้มันพอดี ไม่พองมากจนเกินไปนะ อ่าเห็นไหมครับสังเกตไหมมันจะพอดีเลยนี่เวลาเราใส่ไปในมอเตอร์ปุ๊บมันก็จะพอดีเห็นไหม ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งแลบออกมา แต่ถ้าเรา ไม่เติมลมก่อนนะ ถ้าเราปล่อยให้ลมหมดเลยเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู ถ้าเราไม่เติมลมก่อน อ่ะยางมันยับยับอย่างนี้เลยถ้าเราไม่เติมลมก่อนนะ เห็นไหมครับมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเวลาเราใส่เนี่ยเราใส่ปุ๊บยางมันแลบออกมาเห็นไหมนิดนึง เราปิดฝาไปแล้วขอบล้อแม็กเนี่ย มันหนีบกับยางในนะครับเห็นไหมเวลาประกบกันเวลาขันน็อต มันจะหนีบยางใน ทำให้ยางอ่ะ รั่วอีกได้นะครับดูนะครับเป็นสาเหตุว่าใส่แล้วไม่รั่วแต่พอขี่ไปแล้วรั่ว เนี่ยครับมันโดนหนีบจากด้านใน เห็นไหมครับอันนี้ลูกค้าใส่มาเองนะครับเห็นไหมครับโดนหนีบจากด้านในยางมันก็รั่วอีกเพราะฉะนั้นน่ะให้เราเติมลมสักเล็กน้อยนะครับ ยางมันจะได้เข้าเต็มขอบของยางนอกนะครับ ก็ดูลายยางก่อนเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะแต่จริงๆอ่ะใส่ยางผิดด้านอ่ะถามว่ามันขี่ได้ไหมมันก็ขี่ได้ครับแต่มันไม่ถูกตามหลักวิศวกรนะครับยางต้องใส่ให้ถูกถูกลายนะ อ่ะก็ ผมใส่เข้าไป เนื้อยางตัวเดิมเนี่ยจะค่อนข้างบางเห็นไหมครับ แต่ตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยจะค่อนข้างหนานะ นี่ ปล่อยลมนิดนึง อ่ะเห็นไหมครับยางมันเข้าเสมอกันเลยมันจะไม่แลบออกมาเห็นไหมครับเวลาเราใส่ก็ใส่เข้าไปเลย นี่เห็นไหม มันก็จะไม่โดนหนีบอ่ะแต่วิธีใส่ยางที่ถูกต้องเราจะต้องใส่ ฝาครอบตัวนี้ก่อนนะครับเห็นไหม นี่ ใส่อย่างนี้หลังจากนั้นเราก็ประกบลงไป อ่าเล็งรูให้ตรงครับใส่น็อตเข้าไปครับ ใส่น็อตเข้าไปทั้งหมดหกตัว ใส่เข้าไป น็อตตัวนึงอยู่ไหน อ้าว อยู่นี่ใส่เข้าไป แล้วให้เราขันทุกตัวนะครับเข้าไปทีละเล็กทีละน้อยก่อน เพราะถ้าเราขันตัวเดียวแน่นเลยเนี่ยตัวอื่นอาจจะขันได้เข้าไม่สนิทนะครับไล่ไปครับทีละตัว อันนี้ผมสอนเบสิกง่ายๆนะครับสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากปะยางหรือว่าเปลี่ยนยางเองนะครับ คือเราใส่แบบนี้แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่ายางมันจะหนีบ มันจะหนีบยางในนะเพราะว่ายางมันขึ้นเต็มขอบของยางนอกแล้วนะ เราไม่ต้องกลัวแล้ว เราขันได้เลย เต้กดวางสายหน่อย อ่าพอทุกตัวเข้าสนิทแล้วเราก็มาย้ำนะครับ ย้ำ ย้ำให้แน่นประมาณนึงนะครับไม่ใช่ว่าแน่นแบบจนน็อตรูดนะครับในส่วนนี้ต้องระวังด้วยเพราะเนื้อโลหะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาจัดการเติมลมกัน ในการเติมลมเนี่ยผมจะให้เติมอยู่ที่ ถ้าเป็นยางนอกยังสภาพใหม่อยู่นะผมจะให้เติมอยู่ที่สี่สิบห้านะครับเพราะอะไร เพราะ ถ้าลมอ่อนเนี่ยต่ำกว่าสามสิบเนี่ยมันจะรั่วได้ง่าย แต่ลูกค้าบางคนบอกว่าแข็งเกินไปก็เติมมันสี่สิบก็ได้ครับ แต่ผมสำหรับผมนะสำหรับ Titan อาร์ เอ็กซ์ กับ แซด โฟร์ เนี่ยช่วงล่างมันนิ่มอยู่แล้วครับไม่ต้องกังวลว่า ว่ามันจะแข็งเกินไปนะครับผมเติมไปสี่สิบห้า เนี่ยครับสี่สิบห้านี่ก็อยู่ได้ เป็นเดือนนะครับไม่ต้องคอยเช็คนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเติมสามสิบ สามสิบห้าเนี่ยต้องคอยเช็คถ้าลมต่ำปุ๊บมันจะรั่วมันจะรั่วง่ายรั่วทันทีเลยเพราะว่ามันจะยางมันจะนั่งแก้มนะครับเวลาเราขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ย มันจะ ร้อนนะยางก็คือจะร้อนเห็นไหมครับแกนมอเตอร์จะเป็นเหลี่ยมนะ ดูตัวซ่อมโช้คสวิงอาร์มเราต้องยัดไปให้ตรงแหวนด้านในก่อน แล้วก็จานดิสผ้าเบรกเห็นไหม แล้วจากนั้นก็เสียบ ตัว สวิงอาร์มเข้าไปครับ มันก็จะเข้ายากนิดนึงเพราะว่ามันจะแน่น ถ้าเกิดว่ามีใครช่วยก็ให้ให้ช่วยกัน ให้ช่วยกันก็ได้นะครับจะได้แบบเข้าได้ง่ายๆเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็ใส่แหวน ชุด ด้านนี้ผมไม่ขันแล้วนะผมใช้บล็อกละเพื่อความรวดเร็วครับ นะเรียบร้อยไปหนึ่งด้าน ส่วนด้านนี้มันใช้ตัวบล็อกไม่ได้นะผมก็เลยต้องใช้ประแจนะครับ ในการขัน ก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครมีกาวกันคายก็ใส่กาวกันคายก็ดีนะครับเพื่อป้องกันน็อตมันคายนะ แต่ต้องขันให้แน่นนะครับยังไงก็ต้องขันให้แน่นในล้อเนี่ย สำคัญครับถ้ามันขันไม่แน่นหลุดล้อหลุดเนี่ยอาจเกิดอุบัติเหตุได้นะ อ่า อ่าเรียบร้อยทีนี้เราก็ใส่รัด cable tie มารัดให้เก็บสายให้มันเข้าที่เดิมนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยเลย ทำเพียงแค่เท่านี้เองครับ ง่ายมากๆเลยครับ การเปลี่ยนยางก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน เวลาลูกค้าจะต้องการที่จะเปลี่ยนยางเองหรือว่าปะยางเองครับ ก็สามารถทักแชทมาถามที่เพจเราได้นะครับ เพจเราก็คือ M Titan Thailand นะครับ ส่วนช่อง YouTube เนี่ยที่ผมจะฝาก ลิงก์หรือก็เป็นวิดีโอเอาไว้เนี่ยก็จะอยู่ในช่อง M Titan Thailand เช่นกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ